คู่ปรับคนสำคัญตามแฮชแท็กของเราเลยเนี่ยคุณสันธนะประยูรรัตน์ใช่ไหมเนี่ยคุณสันธนะทีมข่าวของเราก็ถามคุณสันธนะบอกยังไงจะเอาโหสิไหมพี่เนี่ยเรื่องมันก็มาถึงขั้นนี้แล้วคุณสันธนะบอกว่าไม่เชื่ออาการป่วยของนายชูวิทย์จนกว่าจะได้เห็นใบรับรองแพทย์ แล้วบอกด้วยว่า2วันก่อนเนี่ยคุณชูวิทย์ก็ส่งคนกลางให้ติดต่อมาขอเคลียร์ก็ยังไม่ได้คุยกันตรงๆมองว่าถ้าจะเจรจาจบเนี่ยจบแค่2คนไม่ได้ตอนที่กล่าวหาผมเนี่ยก็พูดผ่านสื่อดังนั้นนะตอนนี้ยังไม่สามารถอโหสิกรรมให้ได้ค่ะ
ว่าอโหสิอะไรไหมครับ
ครับ ตอนนี้คงยังไม่ ผมยังมองว่าเขาก็มันคงไม่ได้เจ็บป่วยถึงขั้น อย่างที่ เข้าใจกันนะ ดังนั้นผมไม่ได้เป็นคนไว้วางใจอะไรเข้ามา เหมือนเพราะมันไม่ใช่เหตุกันอ่ะมันเห็นกันมาหลายสิบปีมาก นะ แต่เหตุผลหนึ่งเนี่ยครับ ก่อนที่เขาจะเดินทางเนี่ยเขาได้มีการพูดจาจะเจรจากับผมไง ผ่านคนคนหนึ่ง ก็ จะขอคุย เคลียร์ในส่วนเรื่องคดีความทั้งหมดถ้าเรื่องติดใจผมติดใจเพราะคดีความมันก็ไม่ใช่คดีสองคดีเขาพูดเนี่ยเขาสร้างความเสียหายผมเสื่อมเสียเนี่ยมันออกไปทั้ง ประเทศนะ แต่เวลาจะจบเนี่ยมันยกหูโทรศัพท์คุยกันสองคนแล้วจบ อย่างนี้มันเป็นธรรมกับผมไหมล่ะ
ยืนยันนะวันนี้ยังไม่อโหสิกรรมนะคะส่วนคุณชูวิทย์เนี่ยภาพลักษณ์เป็นจอมแฉไงนะคะถามว่าล่าสุดเนี่ยก็คือไม่ปรากฏตัวนานแล้วแหละแต่ที่แฉล่าสุดเนี่ยคือก่อนวันโหวตนายก
ครับ
21 สิงหาคมมาแฉเพื่อชาติกล่าวหาคุณเศรษฐาทวีสินนะคะว่าไม่มีคุณสมบัติจะเป็นนายกหลังจากนั้นพอโหวตนายกจบคุณชูวิทย์ก็เก็บตัวเงียบมาตลอดค่ะ
เพราะคุณชูวิทย์บอกแล้วฮะว่านั่นจะเป็นการแฉครั้งสุดท้ายและหลังจากนี้คนจะคิดถึงผม